สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกครั้งกับ mrdonutzafootball วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2023 การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ครับ หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปยุโรป โดยเป็นรอบคัดเลือกครับ เมื่อคืนก็มีลงสนามกันไป 11 คู่ครับไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่ทีมชาติลิทัวเนียครับเสมอกับบัลแกเรียไป 1-1 ลักเซมเบิร์กเอาชนะลิเทนสไตน์ไป 2-0 นอร์เวย์ครับแพ้คาบ้านให้กับสกอตแลนด์ไป 1-2 มอนเตเนโกรครับเสมอกับฮังการีไปแบบไร้สกอร์ 0-0 อาเซอร์ไบจันเสมอกับเอสโตเนียไป 1-1 เบลเยียมครับเสมอกับออสเตรียไป 1-1 โปรตุเกสครับถล่มเอาชนะบอสเนียไป 3-0 หมู่เกาะแฟโรครับแพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กไป 0-3 ไอซ์แลนด์แพ้ให้กับสโลวาเกียไป 1-2 อาร์เมเนียครับเอาชนะมอลโดวาไป 2-0 และไซปรัสครับแพ้คาบ้านให้กับจอร์เจียไป 1-2 เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปแอฟริกาครับโดยเป็นเกมในรอบคัดเลือกครับเมื่อคืนก็มีลงสนามกันไป 7 คู่ เริ่มที่คู่แรกครับแซมเบียเปิดบ้านถล่มเอาชนะไอวอรี่โคสต์ไป 3-0 แอฟริกากลางครับแพ้ให้กับแองโกลาไป 1-2 เลโซโทแพ้ให้กับโคโมโรสไป 0-1 แอฟริกาใต้ครับเฉือนเอาชนะโมร็อกโกไป 2-1 เอควาทอเรียลกินีครับเฉือนเอาชนะตูนิเซียไป 1-2 บอตสวานาครับเฉือนเอาชนะลิเบียไป 1-0 และเบนินครับเสมอกับเซเนกัลไป 1-1 เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับซึ่งก็เป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์เมื่อวานครับก็มีลงสนามกันไป 2 คู่ คู่แรกครับบราซิลถล่มเอาชนะกินีไป 4-1 และเอกวาดอร์ครับเฉือนเอาชนะโบลิเวียไป 1-0 มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่าครับว่ามีคู่ไหนลงเตะบ้างและช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดไปติดตามรับชมกันได้เลยครับเริ่มที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับโดยเป็นการแข่งขันของทีมในทวีปยุโรปซึ่งเป็นสมาชิกของยูฟ่าครับซึ่งก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วเราไปดูคู่ชิงอันดับ 3 กันก่อนครับเป็นการพบกันระหว่าง Netherland พบกับ Italy โดยคู่นี้จะคิกออฟกันในเวลา 20 นาฬิกา และคู่ชิงชนะเลิศครับเวลา 01:45 น. Croatia จะพบกับ Spain ก็ต้องมาตามดูกันครับว่าชาติไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกในฤดูกาลนี้ไปครอง ต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคอนคาเคฟเนชั่นลีกครับซึ่งก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วเช่นเดียวกันโดยคู่ชิงอันดับ 3 ครับก็เป็นการพบกันระหว่าง Panama พบกับ Mexico โดยจะเริ่มคิกออฟกันในช่วงเช้าของบ้านเราครับเวลา 5:00 และคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ Canada พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาโดยคู่นี้เริ่มคิกออฟช่วงเช้าของบ้านเราที่เวลา 7:30 น.ก็ต้องมาตามดูกันครับว่าชาติไหนจะคว้าแชมป์ไปครองได้เป็นผลสำเร็จ ข้ามมาที่ฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของทวีปแอฟริกาครับโดยเป็นเกมในรอบคัดเลือกครับวันนี้ก็จะมีลงเตะกัน 9 คู่มีคู่ไหนบ้างไล่เรียงกันไปเลยครับเริ่มที่เวลา 20 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกัน 2 คู่ คู่แรกครับทีมชาติลาวันดาพบกับทีมชาติโมซัมบิกและแทนซาเนียครับจะพบกับไนเจอร์ต่อกันที่ช่วงเวลา 21 นาฬิกาครับมาดากัสการ์ครับพบกับทีมชาติกานาโดยคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 ช่วงเวลา 22 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันอีก 2 คู่เริ่มที่ยูกันดาครับพบกับแอลจีเรียคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports Extra เอสตวานีครับพบกับโตโก ต่อกันที่ช่วงเวลา 23 นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันอีก 3 คู่เริ่มที่เซียร่าลีโอนครับพบกับไนจีเรียคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 คองโกจะพบกับมาลีทีมชาติแคโบเวดีครับจะพบกับทีมชาติบูกินาฟาโซและคู่ดึกปิดท้ายครับเวลา 01:00 ทีมชาติกาบองจะพบกับทีมชาติคองโกกินชาซาวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับซึ่งก็เป็นแมตช์ฟีฟ่าเดย์เริ่มที่เวลา 18:30 น.ครับทีมชาติสิงคโปร์จะพบกับโมเกาะโซโลมอน ต่อกันที่เวลา 21:30 น.ปารากวัยครับจะพบกับนิคารากัว เวลาเที่ยงคืนตรงครับทีมชาติอียิปต์จะพบกับทีมชาติซูดานใต้และปิดท้ายกันที่คู่ดึกครับเวลา 3:30 เวเนซุเอลาจะพบกับกัวเตมาลา และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ ท่านชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนและคิดว่าทีมไหนจะชนะก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกกันหน่อยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ